<laughs> เดี๋ยวต้องพาช่างส่งโรงพยาบาลครับ พอดีพี่โย่งแกเกิดอาการหน้ามืดวูบครับช็อก เฮ้ย แก รู้ไม่สบายตัวมา จะเป็นอาทิตย์แล้วนะครับแต่แกก็ฝืนมาทำงาน เดี๋ยวจะต้องพาไปหาหมอครับ ก็ดูแลกันครับผม เขาเป็นลูกน้องที่อู่ ก็เหมือนคนในครอบครัวเราเนาะ ก็ต้องดูแลทุกคนนะครับช่างที่นี่ สุดท้ายแล้วก็ ส่วนมากผมจะพาไปหาหมอทั้งนั้นเลย ถ้าเป็นอะไรขึ้นมานะครับเพราะว่าที่พึ่งแรกที่เขาจะต้องพึ่งก็คือ ที่อู่หรือที่บ้านนี่แหละครับที่บริษัทนี่นะครับ ส่วนถ้าเป็น ที่อื่นก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ แต่ถ้าเป็นที่นี่เราดูแลเราพาไปโรงพยาบาลนะครับ บางคนไป ตั้งแต่ไปจนกลับก็มีนะครับ ก็ มันทิ้งกันไม่ได้นะมันทิ้งกันไม่ได้นะครับนี่ ก็ต้องดูแลกันไปนะครับ เมื่อกี้นี่ก็ตกใจเหมือนกัน <laughs> หมดวิ่งเขาบอก หมดวิ่งเขาบอกพี่โยงชัก <laughs> ว่าดูนอนนุ่นกงเงงกงเงงอะไรไม่รู้อยู่นุ่น อารมณ์ลงได้ละหมด อารมณ์ลงได้ละ
เนี่ยครับลงอีกเลยคนนึกว่าไฟดูดเรา ไม่ทีแม่เขาเฮ้ยไฟโยงเขาก็ตบหลังเราหน้าก็เสด็จเฮ้ย
<laughs> เออ
นี่ยังเรามา
เจ้นี่เจ้าอยากรู้อาการบางมดนี่มัน
ขอตกใจ
<laughs> สักงักลงไปเว้ย โอ้ย ครับ นี่นะครับ บางทีก็ อยากจะให้พี่ๆน้อง FC ดูแลสภาพร่างกายตัวเองดีๆนะครับมัน โรคภัยไข้เจ็บมันเอาแน่นอนไม่ได้นะ มันอยากจะเกิดขึ้นตอนไหนมันก็เกิดอยากจะเป็นตอนไหนก็เป็น นะครับ งานก็ต้องทำเงินก็ต้องหา แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะครับ วันนี้ก็กำลังจะไล่ประกอบคันนี้ครับ จะได้เอาไปส่งเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ เปลี่ยนสีครับจากสีขาวเป็นสีบอล สีเทาจากสีเทา อันนี้เป็นเปลี่ยนเป็นสีเทานะครับก็ พ่นนอกพ่นในคันนี้ หรือหมดทุกชิ้นส่วน กองอยู่นี่ แยกชิ้นส่วนออกมาเลยว่ามีกี่ชิ้นกี่ชิ้นอะไรแต่ละอย่างนะครับ ก็ ไล่ประกอบกันเราล่มนี่เราล่มอยู่นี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 ่ นี่มองเราล่มเห็นบ่นี่เล็กกองอยู่นี่ บ่ เราไปล้มอยู่หั่นอีกนั่น ตอนผมแล่นมากับบักมดนั่น ลาวล้มสองเทื่อพุ้น นี่ ทีแรกผมนึกว่าอีหยัง โคลงโคงเคงลง แล้วมีอาการตั้งแต่อยู่หั่น อยู่ท้ายรถแล้ว
บอกเราไปหาหมอแล้วก็บ่
ผมนึกว่าลาวเป็นหยังทีแรก ผมก็เลยว่าเป็นหยังพี่โย่ง ลาวว่าบ่เป็นหยัง เอ้ย สุดท้ายคันนี้ช่างยุทธก็เลยได้มาเคาะแทนครับ <laughs> ทีแรกลาวเป็นอยู่นี่ นี่นึกว่าลาวเป็นหยัง ไปอยู่หั่นนี่ต้องวกหงายหลัง โอ้ย ผมก็หน้ามืดอยู่นี่ สิบ่หงายหลังคือลาวบ่ล่ะ <laughs> เฮ้ย เอา สำหรับคลิปนี้ก็เป็นอุทาหรณ์เตือนนะครับ สำหรับคนที่ทำงานต้องระวังตัวด้วย เพราะว่าบางครั้งนะครับ เราบอกว่าเราไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรนะครับ แต่พอเป็นมาแล้วมันหนักนะครับผม พอเป็นมาแล้วมันหนัก ต้องดูแลตัวเองดีๆนะครับ ดูแลตัวเองดีๆ ไม่งั้นมันก็จะทำให้เพื่อนร่วมงานนะครับ เป็นห่วงนะครับ ก็เลยจะฝากถึงพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านนะครับ ที่กำลังทำการทำงานอยู่นะครับ ก็อย่าลืมดูแลตัวเองด้วยนะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆ FC ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม เดี๋ยวรอพี่แกเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมา ผมก็จะได้พาแกไปส่งโรงพยาบาลนะครับ โอ้ย เจอกันใหม่ครับผม บ๊ายบายครับ